เข้าเรื่องกันดีกว่า ธุรกิจคือการแก้ปัญหาให้คนอื่น แต่วันนี้เราจะมาคุยกันถึง business model ที่มุ่งแก้ปัญหาให้ตัวเองก่อน สะสมแนวทางแล้วก็แชร์แนวทางแก้ปัญหานั้นให้คนอื่น หรือ เอ เค เอ ที่เราชอบเรียกว่า one person business model เป็นโมเดลธุรกิจที่คิดว่าทุกคนน่าจะสามารถเริ่มทำตามได้ แม้จะไม่มีความรู้และไม่มีต้นทุนเลยก็ตาม แนะนำตัวก่อนเราก็เป็นนักศึกษาทั่วไปเว้ยที่อยู่ในระบบการศึกษามาตั้งแต่อนุบาลประถมมหาลัย แล้วก็กำลังจะกระโดดเข้าสู่การทำงานประจำอย่างหนึ่งแน่นอนระหว่างเรียนก็มีการอ่านหนังสือการเงินการลงทุนอะไรบ้างจนเริ่มตกผลึกอะไรบางอย่างว่าถ้าเราไม่เริ่มขวนขวายหาความรู้เกี่ยวกับการเงินการลงทุนเนี่ยเราจะต้องทำงานเพื่อให้เรามีเงินเรื่อยๆมีคำพูดหนึ่งที่เราชอบมากเลยนะว่าถ้าเราไม่สามารถหยุดไปทำงานเพื่อให้ได้เงินมาสุดท้ายแล้ว skill ที่เรามีอยู่ก็จะไปเป็นของบริษัทไหนบริษัทหนึ่งอยู่ดีถ้าเราไม่ได้มีความรู้เรื่องการเงินการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราไม่มีทางเลือกมากนอกจากต้องทำงานเพื่อให้ได้เงินมาเด็กในยุคนี้ที่อายุแบบตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบห้าถึงสามสิบ แนวๆเนี่ยที่แบบอายุใกล้เคียงกับเราอ่ะควรจะมีความรู้ทางการเงินว่าจะทำเงินให้มันทำงานแทนเราได้ยังไงแน่นอนระหว่างเรียนเราก็ไม่ค่อยชอบไลฟ์สไตล์ระหว่างเรียนมันทำงานเป็น routine เราไม่ได้บอกว่างานประจำไม่ดีแต่เรารู้สึกแค่ว่าเราไม่ค่อยชอบไลฟ์สไตล์ฝั่งนี้เท่าไหร่มันคือการไปทำงานเช้าเลิกเย็นมันเหนื่อยไปแล้วรู้สึกว่าอยากจะออกไปหาอะไรทำใหม่ๆเราเชื่อว่าหลายๆคนก็เป็นเหมือนเราเว้ยคือการที่ไม่ได้ชอบงานที่ทำอยู่ขนาดนั้นไม่ว่าจะด้วยสภาพสังคมของงานสภาพแวดล้อมของงานการเดินทางหัวหน้าอะไรต่างๆนานาทุกคนมีเหตุผลหลายอย่างที่ทำให้ไม่ชอบสภาพแวดล้อมหรือที่ที่เราเป็นอยู่ตอนนี้เนาะซึ่งเราก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบเหมือนกันไม่ชอบจนขนาดที่ว่ามีคลิปนี้ออกมาก็คือคลิปที่เรารีวิวว่าทำไมเราถึง drop เรียนนั่นแหละโดยเป้าหมายของการ drop เรียนของเราก็แน่นอนคือการออกมาหาอะไรทำที่มันจะสามารถหาเลี้ยงตัวเองได้จริงๆเราไปลองมาทำมาหลายอย่างมากนะไม่ว่าจะเป็นการทำ dropshipping TikTok ติดตะกร้านายหน้าการยิง ad Facebook การทำคลิป TikTok การอะไรสั่งของมาจากจีนแล้วเอามาขายต่ออะไรอย่างเงี้ยทำมาค่อนข้างหลายอย่างแล้วรู้สึกว่ามันไม่ประสบความสำเร็จสักอย่างเลยเว้ยเคยไปขายประกันด้วยก็ไม่ work เหมือนกันพอลองทำอะไรหลายๆอย่างแล้วมันไม่ work อ่ะตอนนั้นจำได้ว่ารู้สึกเครียดมากเว้ยว่าแบบสุดท้ายเราต้องกลับไปทำงานจริงๆแล้วนึกออกไหมว่าเราลองหลายๆอย่างแล้วเราไม่สามารถเปลี่ยนจากศูนย์เป็นหนึ่งได้สักทีอ่ะเราไม่สามารถทำสิ่งนั้นให้มันแบบเริ่มเห็นอะไรสักอย่างทีจนได้มาเจอกับ YouTube ช่องนี้ช่องของคุณแดนโคคือเขาพูดเกี่ยวกับเรื่อง one person business model เอาไว้ ตอนนั้นเราฟังครั้งแรกเราก็งงๆว่ามันคืออะไร แต่พอเริ่มศึกษา เริ่มเข้าใจว่ามันคืออะไรแล้วเริ่มลองลงมือทำแล้วอะปรากฏว่าเรารู้สึกว่ามันเป็น business model มันจริงๆก็ไม่อยากเรียกว่า business model เท่าไหร่มันเป็น pathway ของการสร้างธุรกิจอย่างหนึ่งอย่างนี้ดีกว่า ซึ่งเรามองว่ามันค่อนข้าง possible มากที่จะทำตาม และมันสามารถทำได้ทุกคนแม้เราไม่มีความรู้และไม่มีเงินทุนนะเป็นเหตุผลหนึ่งด้วยที่ทำให้เราเริ่มทำ YouTube อันนี้ คือถ้าพูดถึง business model คนที่เรียนเอ่อในสายธุรกิจมาก็อาจจะนึกถึงแบบ business model canvas หรือว่าเป็น lean business model อะไรต่างๆ ก็ตามที่แบบให้มาเขียนปัญหาที่เราจะแก้คู่แข่งจะจัดจำหน่ายยังไงอะไรอย่างนั้นนะที่แบบฝั่งการวิเคราะห์ธุรกิจทำกัน แต่ในแง่ของคนธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ได้มีต้นทุนและอยากกระโดดมาเป็นเจ้าของธุรกิจอะบางครั้งเราไม่รู้เว้ยว่าจะต้องเริ่มต้นยังไง เราเราไปไม่เป็นเราจะต้องเริ่มตรงไหนเราต้องเริ่มทำการตลาดเหรอเราต้องเริ่มจากการหาสินค้าเหรอมันคือมัน blank ไปหมดเว้ยจนเรามาเจอไอเนี่ย one business model แล้วก็ลองศึกษาดูปรากฏว่าเฮ้ยมันเรารู้สึกว่ามันเป็น business model ที่ค่อนข้างเหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นและไม่มีเงินทุน มาดูรายละเอียดกันดีกว่ามา iPad ธุรกิจ คำถามคือเวลาปกติที่เราจะเริ่มทำธุรกิจอะไรธุรกิจหนึ่งก็อาจจะมีความคิดว่าเฮ้ยเราก็ต้องไปเริ่มเรียนรู้สิว่าธุรกิจมันต้องเริ่มยังไง และคำถามคือแล้วจะเริ่มจากการศึกษาอะไรบางคนก็บอกให้ไปศึกษาแผนธุรกิจนู้นแผนธุรกิจนี้ เรามองว่าจริง ๆ แล้วสิ่งที่เราอยากได้จริง ๆ คือแนวทางว่าเราจะทำอะไรยังไงต่อไป เราทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า การที่มีลำดับขั้นเนี้ยมันจะทำให้เรามองเห็นภาพการเดินทาง pathway ของเราไปได้ชัดเจนกว่าเว้ยชัดเจนกว่ามานั่งเรียนธุรกิจแบบค่อยๆเรียนทีละหลักสูตร แล้วก็จะเบอร์เบอร์งงๆ เอาธุรกิจใหญ่ๆที่มันประสบความสำเร็จแล้วมานั่งวิเคราะห์กัน วิเคราะห์มันก็ดีแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันนามธรรมเกินไปจนเราไม่รู้ว่าเราในฐานะคนคนหนึ่งที่อยากทำธุรกิจจะเริ่มทำยังไงดีดังนั้นวันนี้เราจะมาลองมองธุรกิจว่าเราจะเริ่มทำธุรกิจได้ยังไง เราขอเริ่มจาก business model ที่ง่ายที่สุดก่อนการเอาสินค้าจากจีนมาขาย business model ของเขาก็คือการที่เราทำตัวเป็น third party เป็นพ่อค้าคนกลาง อันนี้คือเรา เรามีหน้าที่ contact กับ หนึ่งหกแปดแปด หรือว่าเถาเป่า หรือว่าอาลีบาบา ถ้าใครไม่รู้จักนะอาลีบาบาหนึ่งหกแปดแปด ก็เหมือนเป็น Shopee แต่เหมือนเป็น Shopee ของเมืองจีนอะพูดง่ายๆคือสินค้ามันจะถูกอาลีบาบามันก็จะค่อนข้าง friendly ต่อ บี ทู บี ก็คือเป็นลักษณะขายส่ง ยิ่งซื้อเยอะยิ่งถูก ซึ่งเราอ่ะจะมีหน้าที่ contact กับอาลีบาบากับ หนึ่งหกแปดแปด โดยที่เราอีกเหมือนกันมีหน้าที่หาลูกค้าที่ต้องการซื้อของของเรา ไม่ว่าจะเป็นการยิง ad Facebook เอาภาพเอาสินค้าอะไรมาลงเอารูปภาพมาก่อน เอารูปภาพมาแล้วเรามีหน้าที่เอารูปภาพนั้นไปเสนอให้ลูกค้า พอลูกค้าชอบสนใจในรูปภาพที่เรามีว่าอยากได้ของชิ้นนี้ ลูกค้าก็ทำการจ่ายเงินให้เรา แล้วเราค่อยเอาเงินของลูกค้าไปสั่งของที่อาลีบาบา พอเข้าใจ business model ไหมอย่างเช่นว่าอาลีบาบาขายของ สิบ บาท เรามีหน้าที่เอาของของอาลีบาบาก็อาจจะส่งเข้ามาแล้วก็เอามาสต็อกที่บ้านเราหรือว่าที่ไหนก็ตามที่โกดังอะนะ เราก็จะต้องมีค่าขนส่งที่มันบวกขึ้นมาจาก สิบ บาทตรงนี้ของ สิบ บาทถูกไหม ขนส่งมาถึงเราแน่นอนตรงเนี้ยมันก็ประมาณ สิบสอง บาท เป็นค่าส่งจากจีนมาไทย จากนั้นเราจะส่งให้ลูกค้าเราก็ต้องบวกค่าส่งให้ลูกค้าแล้วก็บวกกำไรที่เราต้องการอีก โดยปกติแล้วส่วนใหญ่มันเขาจะคิดให้ประมาณว่าไอ้ราคาต้นทุนที่กว่าจะมาถึงเราเนี่ยเป็นประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาทั้งหมด ราคาที่ลูกค้าจะได้อะก็คือจะเป็นคิด ประมาณ สามสิบ บาท อย่างต่ำๆนะก็คือ เอ่อจะต้องขายในราคา สามสิบ บาท เพื่อให้ราคา สิบสอง บาทอ่ะมันเป็นต้นทุนที่อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเยอะไปด้วยซ้ำ Margin มันควรจะเยอะกว่าเนี้ยหมายถึงว่าราคาต้นทุนจริงๆอ่ะมันอาจจะอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้เลยด้วยซ้ำถึงจะไปรอด ถามว่าทำไมต้องมีช่องว่างอีกตั้งแบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าการที่จะให้ลูกค้ามาสนใจสินค้าเราอ่ะเราต้องมีการทำ marketing ดังนั้นต้นทุนของเรามันจะไม่ใช่แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะต้องบวก marketing ไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าการจัดการไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายแล้วมันจะเหลือกำไรเข้าเราประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือ business model แบบหนึ่งไอ้เหี้ยนอกเรื่องไปไกลมาก วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง one business model Key concept หลักคือการกระโดดเข้าหาสิ่งที่เราอยากทำสิ่งที่เราสงสัย พยายามแก้ปัญหานั้น แล้วสร้างแนวทางแก้ปัญหาที่มันเฉพาะในแบบของตัวเองขึ้นมา แล้วแชร์แนวทางแก้ปัญหานั้นให้คนอื่น เรากระโดดเข้าไปหาปัญหา แล้วก็ ก็คือเรากระโดดเข้าหาปัญหาสร้างแนวทางแก้ปัญหาขึ้นมาในแบบตัวเอง แล้วก็ แชร์แนวทาง แก้ปัญหา ให้คนอื่น ตอนนี้อาจจะฟังดูค่อนข้างงง แต่ว่าคือเราขออธิบายเป็นคอนเซปต์ภาพรวมใหญ่ๆก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาลงรายละเอียดถึงสิ่งที่เราทำจริงๆในแต่ละขั้นตอนว่ามันเป็นยังไง คอนเซปต์หลักของธุรกิจคือการพยายามแก้ปัญหาให้คนอื่นถูกไหม เราจ่ายเงินเพื่อแลกกับวิธีการแก้ปัญหาอะไรสักอย่างไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือบริการผลิตขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาอะไรสักอย่างให้แก่เรา ปัญหาที่เราจะแก้ก็อยู่ใน หนึ่งในสี่ internal market ที่เราพูดไปในคลิปที่แล้วไปตามดูได้ คือพูดง่ายทุกคนน่ะเจอปัญหาเดียวกันเว้ย แล้วทุกปัญหามันก็มีทางแก้ในแบบของมันวางไว้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าใครที่สามารถนำเสนอวิธีทางแก้ปัญหานั้นออกมาให้กับคนหมู่มากได้อะคนคนนั้นจะสร้าง value สร้างคุณค่าให้กับคนหมู่มากได้ แล้วจำนวนเงินที่เขาจะได้รับก็จะมากขึ้นตามคุณค่าที่เขาสร้างให้กับคนอื่น อันนี้คือแนวทางพื้นฐานของ business model เรื่อง one person business model ก็คือเรากระโดดเข้าหาปัญหาหรือสิ่งที่เราสงสัยแล้วสร้างแนวทางแก้ปัญหานั้นขึ้นมา แชร์แนวทางแก้ปัญหานั้นให้คนอื่น ซึ่งถ้ามองภาพนี้ในมุมธุรกิจดูง่ายๆนะ ปัญหาก็คือ problem ซึ่งอย่างที่บอกธุรกิจคือการแก้ปัญหาให้คนอื่น แนวทางแก้ปัญหาที่เราสร้างขึ้นก็คือ product หรือ service อะไรสักอย่าง แน่นอนแล้วแชร์แนวทางแก้ปัญหาให้คนในนั้น ก็คือการทำ marketing ของเรา เราจะมายกตัวอย่างง่ายๆ ในสิ่งที่เราทำอยู่ แล้วก็รู้สึกว่าเอออันเนี้ยมันทำสำเร็จในระดับหนึ่งละที่พอน่าจะแชร์ได้ก็คือเพื่อเริ่มเห็นภาพจากศูนย์กลายเป็นหนึ่งได้อะคืออันนี้ หนังสือ E-book ให้นี่เป็นการลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายของคุณ เราเริ่มจากเราที่กระโดดเข้าหาปัญหาที่เราต้องการจะแก้ก็คือปัญหาเรื่อง health ของตัวเอง การดูแลหุ่น การสร้างหุ่นในแบบที่เราต้องการสร้างหุ่นในฝันที่เราต้องการทำให้เราเริ่มศึกษาการออกกำลังกาย ศึกษาการคุมอาหาร work out เล่นอกเล่นหลัง ศึกษาการกิน ศึกษาการ ketogenic diet การนับแคลอรี่ การ fasting cardio อันนี้คือเป็นสิ่งที่เราอยากแก้ปัญหาและเราเลือกที่จะกระโดดเข้าหาสิ่งที่เราอยากเรียนรู้เอง โดยที่ไม่ต้องมีใครบังคับ ซึ่งเราก็ทำมาตลอดในระยะเวลา เจ็ด ปีแล้วมั้งในการพยายามดูแลหุ่นอะไรเงี้ย ซึ่งผลลัพธ์มันก็ค่อนข้างโอเค ตอนนี้เราค่อนข้าง happy กับหุ่นที่เรามี เราเอาแนวทางที่เราศึกษามาตลอด เจ็ด ปี ประกอบรวมกับประสบการณ์ของเรา เขียนออกมาเป็นแนวทางแก้ปัญหาของเราทำออกมาแชร์เป็นคลิปหลาย ๆ คลิปลงในช่องตัวเอง อาจจะไปย้อนดูได้ว่าเราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการลดน้ำหนักเรื่อง mindset เรื่องวิธีการลดน้ำหนักอะไรเงี้ย สุดท้ายเราผนึกรวมแนวทางแก้ปัญหานั้นกลายออกมาเป็น E-book เล่มนี้ ให้นี่เป็นการลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายของคุณ ซึ่งมันเป็นแนวทางการแก้ปัญหาที่มันค่อนข้างเฉพาะเจาะจงในแบบของเรา แล้วเราก็แชร์แนวทางแก้ปัญหาเนี่ยก็คือนำ E-book เนี่ยมาวางขายใน ไลน์ My Shop ซึ่งใครที่สนใจแนวทางแก้ปัญหานี้ ใครที่แวะเข้ามาแล้วดูคลิปเราแล้วก็เห็นด้วยกับสิ่งที่เราพูด ค่อนข้างชอบ journey ในแบบของเรา ชอบการอธิบายชอบ mindset อะไรของเราก็เข้าไปกดสั่งซื้อแนวทางแก้ปัญหาที่เรารวบรวมไว้ อันนี้คือตัวอย่างแรกของการที่เรากระโดดเข้าหาสิ่งที่เราสงสัย สิ่งที่เราอยากต้องการแก้ปัญหาแล้วสร้างแนวทางแก้ปัญหาขึ้นมาเอง ผนึกมันเป็นสินค้าแล้วก็แชร์ให้คนอื่น เนี่ย อันนี้คือคอนเซ็ปต์ง่ายคำถามคือแล้วทำไมเราถึงใช้คำว่ามันเป็น business model ที่เริ่มได้ง่ายที่สุด และไม่ต้องมีต้นทุนเริ่มจากศูนย์ก็ทำได้ เพราะว่าการที่เราจะเริ่มทำอะไรสักอย่าง นั่นคือการที่เราเจอปัญหาปัญหาหนึ่ง ถ้าง่ายที่สุดก็คือคนเราที่คุยมาตั้งแต่ต้นก็คือการพยายามแก้ปัญหาเรื่อง wealth ของตัวเอง เลยพยายามต้องการจะเริ่มทำบางอย่าง ตัวอย่างที่สองนะอย่างเช่นว่าอยากแก้ปัญหาเรื่อง wealth งั้นเราเริ่มทำ YouTube ดีกว่า พอเราคิดว่าเราจะเริ่มทำ YouTube ถูกไหมเราก็เจอปัญหาร้อยแปดเลยไม่ว่าจะเป็นตัดต่อคลิป YouTube ยังไง อันนี้ก็กลายมาเป็นหนึ่งในปัญหาที่เราเจอ พอเราเจอปัญหาแน่นอนเรากระโดดเข้าพยายามแก้ปัญหานั้น เราเข้าไปเรียนตัดต่อ เราเข้าไปหาดูคลิปเยอะมากว่าเฮ้ยตัดต่อยังไงใช้โปรแกรมอะไร เรากระโดดเข้าหาปัญหานั้น แล้วสร้างแนวทางแก้ปัญหาขึ้นมา เราเรียนตัดต่อเราสุดท้ายเราสามารถตัดต่อเป็น จากนั้นพอเราตัดต่อเป็นแล้วเราก็มีลักษณะการตัดต่อของช่องที่เฉพาะตัว สามารถผลึกเอาความรู้หรือความสามารถของเราผลึกเป็นแนวทางแก้ปัญหา แล้วก็เอามาแชร์ให้คนอื่นที่ต้องการทำตามได้ กลายเป็น product อีก product หนึ่งของเรา ไงมึง กล้องใหม่ คนเราขอบคุณทุกการสนับสนุนมากทำให้ตอนนี้เราสามารถเก็บเงินเพื่อซื้อกล้องใหม่ได้แล้ว ถ้าเกิดใครตามเรามาจากใน ไอ จี จะรู้ว่าเราบ่นเรื่องว่ากล้องอันเก่าเราอะถ่าย สิบห้า นาทีแล้วต้องหยุดเพราะว่ามันร้อนภาพจะตัดเอง ซึ่งเรามีปัญหากับตรงนี้มาก ตอนนี้เราซื้อกล้องใหม่อ่ะเดี๋ยวเอาให้ดูว่า แตน นี่ นี่นะครับ ขอบคุณมาก เข้าเรื่องกันดีกว่า ธุรกิจคือการแก้ปัญหาให้คนอื่น แต่วันนี้เราจะมาคุยกันถึง business model ที่มุ่งแก้ปัญหาให้ตัวเองก่อน สะสมแนวทางแล้วก็แชร์แนวทางแก้ปัญหานั้นให้